เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานางเอกสาวจากภาพยนตร์เรื่อง ATM เออรักเออเรอร์นะคะ เธอประสบอุบัติเหตุขับรถชนท้ายรถบรรทุกน้ำแข็งค่ะ ซึ่งอาการตอนนั้นนะคะ ก็รู้สึกว่าสาหัสมาก แต่ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว เธอยอมรับว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากความประมาท และเธอไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยค่ะ
การคาดเข็มขัดนิรภัยอะค่ะ สำคัญมาก มันช่วยได้เยอะจริงๆไอคิดว่าถ้าถ้าคาดเข็มขัดก็อาจจะไม่เป็นหนักขนาดเนี้ยค่ะ
นักแสดงสาวปรีชญาพงษ์ธนานิกรหรือไอซ์ยอมรับหลังประสบอุบัติเหตุขับรถมินิคูเปอร์ชนท้ายรถบรรทุกน้ำแข็งบนถนนรัชดาภิเษกใกล้แยกสุทธิสารขณะที่กำลังเดินทางไปถ่ายทำละครในช่วงเช้ามืดวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาเพราะความประมาทไม่คาดเข็มขัดนิรภัยจนทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส นายแพทย์ชาติชาย รัตนามหัธนะแพทย์ผู้รักษาได้เปิดเผยว่าไอซ์มีบาดแผลบริเวณใบหน้าคิ้วแตกไหปลาร้าหักซี่โครงหักทิ่มปอดส่งผลให้ปอดทะลุต้องระวังการติดเชื้อส่วนอาการทางสมองไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงบาดแผลบริเวณใบหน้าแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งได้ทำการผ่าตัดบริเวณใบหน้าโดยเฉพาะแก้มที่เนื้อบางส่วนที่ถลอกหลุดหายไปขึ้นมาใหม่และบริเวณคิ้วที่แตกลึกเรียบร้อยแล้ว
ปอดก็ได้ใส่ท่อระบายนะฮะคุณหมอวิบูลย์ใส่ท่อระบายไปแล้ว ตอนนี้เอาออกแล้วนะฮะก็ให้น้องเขาบริหารการหายใจ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เขารั่วมาอีกนะฮะสักสี่สัปดาห์ฮะเรื่องปอดก็น่าจะน่าจะนั้นแต่ว่าการเจ็บซี่โครงอะไรเนี่ย หลายเดือนครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไอซ์ยอมรับว่าเกิดจากเบรกของรถมีปัญหาและที่สำคัญคือเธอไม่รัดเข็มขัดนิรภัยทำให้ตอนนี้รู้สึกขยาดกับการขับรถพร้อมขอบคุณแฟนคลับและทุกคนที่เป็นห่วงส่วนอาการตอนนี้ยังรู้สึกปวดระบมที่แขนและลำตัวด้านคุณแม่ของนางเอกสาวก็เผยว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้คงไม่ให้ลูกสาวขับรถไปอีกนาน ไอซ์ ปรีชญาแจ้งเกิดจากภาพยนตร์เรื่องแรก ATM เออรักเออเรอที่สามารถทำรายได้เกินร้อยล้านบาทจนขึ้นแท่นเป็นนางเอกหนังร้อยล้านของวงการภาพยนตร์ไทยจากนั้นก็มีผลงานหนังและละครตามมาอีกหลายเรื่อง